กันแบบนี้จริงๆแล้วก็มันอร่อยมากๆด้วยค่ะไปถามเอมอูดีกว่าเชื่อว่านอกจากไม่เคยทานแล้วต้องไม่รู้จักแน่นอนเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่หนึ่งนะคะกำลังอึ้งอยู่เหมือนกันว่าสิ่งเมื่อกี้คืออะไร
สวัสดีครับ เอาอะไรมาไม่เคยทานสภาพผมน่ะ
เราอะ
เออ
กินทุก
ไม่ทัน
คือกว่าจะได้ทานคุณต้องเป่าถ่านไปเรื่อยๆด้วย
อย่าง ไม่แล้วเคี้ยวเคี้ยวอยู่ก็ต้องระวังเศษถ่านที่มันร่วงลงไปเมื่อกี้ผมเห็นมีอยู่เม็ดหนึ่ง หล่นลงไป
ก็ต้องระมัดระวังด้วยช่วงนี้โควิดนะคะความเรียกว่าความสะอาดก็สำคัญอยู่เหมือนกันค่ะ
<laughs>
ค่ะแต่เชื่อว่าเมนูนี้ต้องอร่อยอีกหนึ่งเมนูแน่นอน
ครับ ใช่ครับผมมันก็จะมีกลิ่นของความแบบถ่านซึ่งมันหาได้จากเตาแบบไหนไม่ได้ไงมันก็จะเป็นเตาถ่านซึ่งเป็น
เท่านั้น ใช่
signature ของเขานะฮะอ้าวทีนี้เรามาดูข่าวบันเทิงกันในวันนี้หน่อยเรื่องราวของพี่มดดำคชาภานะฮะล่าสุดมีการออกมาแถลงนะครับเรียกว่าขอโทษแล้วกันกลางรายการสดก็คือรายการแฉนั่นเองที่มีการเปรียบเปยระหว่างลิซ่าแล้วก็นิชคุณแล้วก็แบมแบมด้วยนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันใน Pop News Daily นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ
สวัสดีวันอังคารจ้า
วงการบันเทิงสิ้นนักเขียนดังทมยันตีในวัย 85 ปี มดดำคชาภาขอโทษกลางรายการสด หลังเปรียบเทียบความดังลิซ่าแบมแบมนิชคุณ ร่วมยินดี มิวนิษฐาให้กำเนิดลูกสาวน้องมาริน ติดตามรายละเอียดได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะอยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยค่ะ Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธค่ะ
ครับวันนี้หวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะฮะ
เนาะก็ชมพูเมื่อวานเราก็มาแนวหวานวันนี้เลยอะชมพูสักหนึ่งวันค่ะ
ครับผม มาสำหรับข่าวแรกของเรานะฮะแน่นอนว่าเกิดความสูญเสียขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงแล้วก็วงการนักเขียนทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าหลายคนจะต้องเคยได้ยินโดยเฉพาะรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราน่าจะเป็นแฟนคลับของทมยันตีซึ่งชื่อจริงก็คือคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์นะครับได้เสียชีวิตลงในวัย 85 ปีนะครับเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานะโดยทางด้านคุณพิจิตรนินรัตน์เนี่ยซึ่งเป็นคณะกรรมการรางวัลซีไรต์ได้โพสต์ Facebook ระบุว่าเศร้าทมยันตีจากพวกเราไปแล้วนะครับในขณะที่ Facebook สมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยก็ได้โพสต์แสดงความอาลัยยิ่งต่อการจากไปของคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์นะฮะเจ้าของนามปากกาทมยันตีลักษณาวดีกนกเรขาโลสเลนมีวัสิกา มายาวดีนะครับซึ่งคุณหญิงวิมลเนี่ยท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ในปี 2555 ด้วยนะครับเบื้องต้นครอบครัวระบุว่าคุณหญิงเนี่ยนั่งสมาธิอยู่แล้วก็หลับไปแล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยนะครับคือที่ทราบว่าคุณหญิงจากไปเพราะว่ามีคนเอาอาหารไปให้แต่ว่าคุณหญิงน่ะไม่ตื่นขึ้นมานะครับทั้งนี้เนี่ยทมยันตีน่าจะเป็นนามปากกาที่หลายคนคุ้นเคยมากที่สุดในบรรดาหลายๆชื่อนะครับก็สำหรับคุณหญิงวิมลเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นคุณูปการแก่วงการจำนวนมากนะครับหลายๆเรื่องที่ท่านเขียนถูกนำมาสร้างเป็นละครแล้วก็ภาพยนตร์มากมายอย่างเช่นเรื่องคู่กรรมทวิภพค่าของคนอุบัติเหตุดาวเรืองล่าเวียงกุมกามนาคพัด
ค่ะ อืม
แล้วก็มีพิศวาสมีดังดวงหฤทัยนะฮะพี่เลี้ยงเลือดขติยาหรือแม้กระทั่งใบไม้ที่ปลิดปลิวเรื่องนี้ดังมากๆเลย
โอ้ เยอะ เยอะมากเลยค่ะ
ใช่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับความหมายของแต่ละนามปากกาเนี่ยจริงๆแล้วท่านก็เลือกใช้ให้มันเหมาะกับเรื่องที่ท่านเขียนนะครับเพราะว่าหลายๆนามปากกาเนี่ยอย่างเช่นโรสเลนเนี่ยเป็นนามปากกาแรกของคุณหญิงวิมลนะฮะมักจะใช้เขียนเรื่องรักพาฝันความรักที่มันหอมหวานอะไรแบบนี้หรือว่าลักษณะวดีเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
นวนิยายรักนะฮะกนกเลขานี่เป็นเรื่องตลกขบขันนะครับหรือว่าทมยันตีเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่สะท้อนชีวิตสะท้อนสังคมเป็นแนวจิตวิญญาณแบบนี้หรือว่ามายาวดีก็ใช้เรื่องเขียนเรื่องเกี่ยวกับเทวะเรื่องเล่าจากตำนานความเชื่อต่างๆก็จะใช้
อืม นามปากกาต่างกันไป
นามปากกาที่มันเข้ากับเรื่องราว
ค่ะยังไงทางรายการของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็แฟนๆของคุณทมยันตีด้วยนะคะ
ครับ
มาตอนที่ข่าวดราม่าที่หลายคนติดตามอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าสรุปพี่มดดำคชาภาจะออกมาขอโทษในรายการอะไรนะคะเมื่อวานนี้ค่ะตามคาดก็คือมาขอโทษผ่านรายการแฉ ก็เป็นรายการที่พี่มดดำเนี่ยเอ็มเชื่อว่าพี่มดดำไม่ได้ตั้งใจนะแล้วก็เผลอตัวไปเปรียบเทียบนะคะศิลปินไทยในเกาหลีใต้ก็คือเปรียบเทียบความสำเร็จของแบมแบมความสำเร็จนิชคุณกับน้องลิซ่าที่เพิ่งปล่อยเพลงไปนั่นเองนะคะที่ทราบกันดีก็มีการติดแฮชแท็กว่าแบนมดดำอยู่หลายวันนะคะล่าสุดค่ะก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้วว่าขอโทษจากใจจริงนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่มดดำบอกว่าขอโทษทั้งคุณนิชคุณนะคะคุณแบมแบมก็อตเซเว่นรวมถึงที่สำคัญก็คือคุณแม่ของน้องเช่นกันเพราะว่าหลังจากที่มีข้อความดังกล่าวออกไปก็มีทั้งคุณแม่แล้วก็พี่ชายของน้องแบมแบมเนาะออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้ด้วยซึ่งพี่มดดำเนี่ยได้มีการทักไปหา
ฮะ
direct message IG ของทั้งสองท่านนะคะแล้วพี่มดดำก็เล่าว่าประมาณ 5 โมงเย็นของเมื่อวานแบมแบมตอบกลับมา
ครับ
ก็คือทั้งสองคนทั้งนิชคุณแล้วก็แบมแบมเนี่ยตอบกลับมานะคะแล้วก็พี่มดดำเลยบอกว่าเข้าใจละว่าทำไมคนถึงรักแบมแบมมากขนาดนี้หลังจากที่ได้เห็นประโยคที่น้องตอบกลับมานะคะคุณมดดำยอมรับค่ะว่าหมดยุคละของแบบพิธีกรฝีปากกล้านะคะเพราะว่า มันเจอกระแสตอบรับที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยถามแรงถามตรงแล้วเพราะตอนนี้ยุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนไปนะคะเรื่องนี้นับเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของตัวเองตลอดการเป็นพิธีกรมาหลายสิบปีพร้อมยืนยันนะคะว่าจะไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นศิลปินไทยหรือศิลปินระดับโลกคนไหนก็ไม่ควรจะต้องมาเจอการเปรียบเทียบแบบนี้
ครับ
แต่เท่าที่ฟังเมื่อวานพี่มดดำใช้เวลาขอโทษเรื่องนี้นานมากแล้วพี่เขาก็รู้สึกผิดจริงๆดังนั้นเห็นกระแสหลังจากนั้นก็คือแฟนคลับน้องทั้งสองคนทั้งคุณแบมแบมคุณนิชคุณก็บอกว่าโอเคเราจะไม่ติดแท็กนี้ละแล้วก็ขอบคุณที่พี่มดดำกล้าออกมายอมรับแล้วก็ขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกต่อไปค่ะ
ครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้เข้าไปเช็คดูใน trending Twitter เหมือนจะไม่มีแล้วนะ
ค่ะ ไม่มีแล้วเขาก็แยกย้ายไปเชียร์ศิลปินที่เขาชอบแล้วรวมถึงพี่มดดำยังพูดอีกหนึ่งประเด็นก็คือไม่ได้
ครับ
unfollow น้องแบมแบมแล้วก็คุณนิชคุณนะเพราะว่าหลายคนเข้าไปสังเกตว่าเอ๊ะไปกดอันหลังจากที่มีข่าวหรือเปล่าเขาก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยจะได้สบายใจกันในทุกๆฝ่ายนะคะตอนนี้ก็คือเดินหน้าทำงานกันต่อไป
ฮะ ครับ ก็อย่างว่าแหละทุกคนถือว่าไปไกลนะทั้ง 3 คนเก่งเหมือนกันแต่ว่า
เก่งเหมือนกันใช่แล้วก็
ก็มันก็แล้วแต่กระแสความนิยมของโลกด้วยว่าอ้าวใครจะไปได้ไกลไกลกว่าก็คือคนก็บอกว่าไม่น่าเอามาเปรียบเทียบกันแต่ตรงนี้พี่มดดำเขาก็สำนึกผิดจริงๆนะ
ใช่เพราะว่าทุกศิลปินเขาก็มีคุณค่าในตัวเองแล้วก็มีคุณค่ากับแฟนคลับของเขา
ครับ ครับผม
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งดราม่านะฮะเรียกว่างานเข้าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันสำหรับคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือว่าเจนนี่รัชนกหลังๆมารู้สึกว่าไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่
คือโดนกระแสดราม่าแรงเหมือนกันนะเอ๊ะทรงผมนี้เอ็มเคยทำเหมือนคุณเจนนี่เลยนะใช่ไหม
ครับผมเนี่ยเราก็เปรียบเทียบเหรอ
<laughs> ไม่ก็จะได้สวยเหมือนเขาไง
แต่จริงๆน้องเจนนี่ก็คือขยับตัวทำอะไรก็โดนไปหลายๆเรื่องจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องผลงานนะฮะล่าสุดนี่เธอบอกว่าโดนบูลลี่ด้วยถ้อยคำหยาบคายอย่างหนักเลยหลังจากถูกลากไปเปรียบเทียบกับซุปเปอร์สตาร์สาวลิซ่าลลิสามโนบาลหรือว่าลิ้ซ่าแบล็คพิงค์นะฮะเจ้าตัวบอกว่างานนี้เข้มแข็งไม่ไหวถึงขั้นปล่อยโฮเหมือนกันพร้อมกับมีการโพสต์ตัดพ้อระบายความในใจผ่าน
โอ ค่ะ
IG Story แล้วก็ Facebook ส่วนตัวด้วยนะฮะระบุข้อความเอาไว้ว่ายอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยเป็นคนเข้มแข็งและปล่อยผ่านทุกอย่างได้ดีกว่าเมื่อก่อนมากๆแต่พอมาเห็นคลิปนี้ใน TikTok บวกกับคอมเมนต์ที่โดนรุมด่าเนี่ยแล้วก็ใช้ถ้อยคำรุนแรงลามปามมาถึงครอบครัวทั้งที่เราเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยมันบอบบางใช้ได้เลยนะหนูอยากบอกทุกคนมาเสมอว่าหนูไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครหนูรู้ดีว่าหนูควรอยู่จุดไหนหนูไม่ทราบว่าคนโยงต้องการอะไรตอนแรกเนี่ยที่เห็นข่าวก็เฉยๆเพราะคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะเงียบไปเหมือนข่าวอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นแต่พอวันนี้มาเห็นคลิปแบบนี้บวกกับคอมเมนต์ที่ทำร้ายจิตใจแบบนี้เนี่ยหนูกลับเสียใจอย่างบอกไม่ถูกหนูขอโทษทุกคนที่หนูเคยบอกว่าหนูเข้มแข็งมากพอแล้วพอเอาเข้าจริงๆก็ยังคงเป็นเด็กขี้ร้องของแม่เหมือนเดิมหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ไปก็มีแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้จำนวนมากนะครับแล้วก็บอกว่าเห็นใจ
ค่ะ
รวมถึงบอกให้เธอเนี่ยดำเนินการกับบุคคลที่เข้ามาต่อว่าด้วยคำหยาบคายเอาให้หลาบจำอย่าทำอย่างนี้กับใครอีก
ก็เป็นอีกหนึ่งข้อความของคุณเจนนี่ที่รู้สึกว่าเธอคงผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็พอมาโดนเปรียบเทียบก็คงเสียใจแล้วเธอเองก็คงเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าด้วย
ฮะ ครับ
หนึ่งคนเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักดราม่ากันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้ามีข่าวของน้องเจเจหลังจากที่นาดาวมิวสิกค่ะมีการ มอบจดหมายไม่ใช่มอบจดหมายสิโพสต์จดหมายบอกว่าเจเจตอนนี้ไม่ได้อยู่ค่ายนาดาวมิวสิกแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ กลับมาอยู่กันต่อนะคะสำหรับ Pop News Daily นั่นเองเช้านี้มีแต่ข่าวของศิลปินที่เขามีแฟนคลับเยอะมากๆเหมือนหนุ่มคนนี้ค่ะเมื่อวานทำเอาพวกเราตกอกตกใจหลังจากที่เห็นจดหมายของทางนาดาวมิวสิกออกมาประกาศนะคะว่าตอนนี้เจเจกฤษณภูมิหรือว่าน้องเจเลอร์เนี่ยก็คือยุติบทบาทในการเป็นศิลปินในค่ายแล้วนะคะเนื่องจากอยากออกไปหาประสบการณ์ใหม่นะคะโดยเนื้อหาก็มีประมาณนี้นะคะบอกว่าทางบริษัทนาดาวขอแจ้งให้ทราบว่าเจเจกฤษณภูมิได้ยุติบทบาทการเป็นศิลปินของนาดาวมิวสิกหลังจากที่พูดคุยกับเจเจแล้วเนี่ยน้องขอออกไปหาประสบการณ์นะคะแล้วก็เรียนแนวเพลงสไตล์ที่น่าสนใจและเหมาะกับตัวเองมากขึ้นแต่ที่สำคัญนะคะก็คือเจเจเองยังคงเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดนาดาวบางกอกตามเดิมในส่วนงาน unit ที่หลายๆคนเขาติดตามกันอยู่ก็คือเจเลอร์แล้วก็ไอซ์ปารีสเนี่ยก็ต้องยุติลงนะคะแต่ถ้ามีงานส่วนไหนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยน้องก็ยังจะรับไว้ถ้ามีงานที่ติดต่อเข้ามาก่อนหน้าตอนนี้ก็คือรับคู่กับไอซ์เหมือนเดิมนะคะทางบริษัทยังจะประสานงานแล้วก็ดูแลงานจนเสร็จเรียบร้อยนั่นเองทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยช่วงน้องได้ทำงานในสายศิลปินน้องเป็นคนตั้งใจมากใส่ใจทุกชิ้นงานของตัวเองและเชื่อว่าอนาคตจะเติบโตในเส้นทางนี้ได้ดีแน่นอนนะคะซึ่งต่อมาน้องเจเจเองก็มีการโพสต์นี่เลย Instagram โพสต์ของน้องเหมือนกันค่อนข้างยาวนะคะก็มีการชี้แจงจุดประสงค์ของตัวเองแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่รวมถึงที่สำคัญเนี่ยขอบคุณทีมงานแฟนคลับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเพื่อนสนิทของเขาดูโอก็คือน้องไอซ์ปารีสนะคะซึ่งก็เคารพในการตัดสินใจครั้งนี้ตลอดจนความช่วยเหลือในระยะเวลาที่ทำงานแล้วก็จะเติบโตไปบนเส้นทางนี้ด้วยกันเขาก็เขียนนะบอกว่าวันหนึ่งก็จะกลับมาอาจจะได้เห็นพวกเขาอยู่ร่วมเวทีกันอีกครั้งหลังจากที่โอ้เขาก็มีเพลงดังมากมายเลยนะดีดีใช่ไหมของสองคนนี้แล้วก็เนี่ยเมื่อวานก็นานไปก็เพิ่งปล่อยมาประมาณเดือนกว่าเองก็นี่แหละก็น่าเสียดายแต่เชื่อว่าทั้งคู่จะเติบโตในเส้นทางนี้ได้อย่างดีค่ะ
ครับ ใช่ ครับผมช่วงนี้แวะทักทายชาวเน็ตกันแบบไวๆนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่ามีคุณวันวานจิตใจตรงเนี่ยซึ่งเคยมาเม้นบอกเราไว้ว่าเขากำลังจะเก็บกระเป๋าไปรักษาตัวด้วย
ค่ะ
โรคโควิด -19 นะครับตอนนี้เห็นบอกว่าเอ็กซเรย์ปอดรอบ 3 ปอดมีฝ้าเอาใจช่วยเราด้วยนะคะส่งกำลังใจให้กับคุณวันวานด้วยนะครับยังไงขอบคุณที่ยังติดตามรายการของเราอยู่แม้จะอยู่ในช่วงรักษาตัวก็ตามพักผ่อนเยอะๆนะครับรวมถึงอีกหลากหลายคนวันนี้เวลารายการของเราอาจจะน้อยลงไปสักหน่อยก็เลยไม่ได้ทักทายทุกๆคนครบนะฮะมาดูกันต่อสำหรับเรื่องราวของสาวมิวนิษฐานะฮะล่าสุดคลอดเรียบร้อยลูกสาวอย่างน้องมารินนี่น่ารักน่าชังทีเดียวนะ
อืม ค่ะ เนาะ
คุณพ่อก็ไฮโซเซนทลาพุชนะครับแล้วก็คุณแม่มิวนิษฐานะฮะบอกว่าปลื้มใจนะฮะเขาก็มีการลงรูปครอบครัวนะแล้วก็มีแคปชั่นด้วยนะฮะบอกว่า น้องมารินมาแล้วค่ะพร้อมยังได้สร้าง IG ของลูกสาวขึ้นมาด้วยมีชื่อว่ามารินคูหานะครับแล้วก็โพสต์ภาพของน้องมารินเนี่ยให้แฟนคลับแล้วก็คนรักมิวได้เห็นความน่ารักน่าชังของสาวน้อยกันทั่วหน้าเลยซึ่งก็มีพี่น้องในวงการบันเทิงรวมทั้งแฟนๆเข้ามาร่วมยินดีมากมายทีเดียวนะครับทางรายการของเราก็ต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างน้องมารินด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ไปกดฟอลกันได้เนาะมาริน
ใช่
_ คูหานั่นเอง
ครับ
มาที่ข่าวต่อมาของเรานะคะก็เป็นวันเกิดของพี่แตงโมนิดานั่นเองแต่เป็นการโพสต์ที่น้ำตาซึมเหมือนกันปกติแล้วเราจะได้เห็นแต่ความสุขใช่ไหมรอยยิ้มในวันเกิดแต่พี่แตงโมเขาก็โพสต์ถึงคุณพ่อที่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นโพสต์ซึ้งๆที่บอกว่า officially 37 หรือว่าครบรอบ 37 ปีวันเกิดปีแรกที่ไม่มีพ่อใจหายเหมือนกันนะปกติคงได้อ่านการ์ดคุณพ่อแล้วคิดถึงจังน้องเก่งขึ้นเยอะแล้วนะเข้มแข็งมากขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้ามีความสุขเลยนะน้องอธิษฐานทุกคืนก่อนนอนฝากพระองค์ไปบอกว่าคิดถึงมากได้ยินบ้างไหมนะที่นี่กำลังลำบากมากโควิดก็น่ากลัวผู้คนเปลี่ยนไปบ้านเราแย่มากนะแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรายังได้จากกันแบบปกติถ้าเป็นตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ร่ำลาดูหน้าดูใจกันนะคะซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆแล้วก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงมากมายเข้าไปทั้งอวยพรวันเกิดพี่แตงโมแล้วก็เข้าไปบอกว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าคุณพ่ออาจจะไม่อยู่แต่เชื่อว่าคุณพ่อต้องมองลงมาแน่นอน
ครับผม สุขสันต์วันเกิดพี่แตงโมด้วยนะฮะ
ใช่ 37 ปีแล้วนะยังคงสวยอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งตัวเองกลับบ้านแต่ช่วงหน้ายังอยู่กับน้องเอมแล้วก็
ใช่ยังมี
มิสเตอร์ช้อปปิ้งเนี่ย
เรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะวันนี้รายการของเราสั้นนิดนึง30
ครับ
นาทียังไงเดี๋ยวฝากติดตามกันต่อในช่วงหน้าด้วยค่ะ
ครับ
อยู่กันในช่วงที่ 3 นะคะในรายการ Pop News Daily นั่นเองค่ะช่วงนี้มีแขกพิเศษมาฝากกันด้วยนะคะแขกของเราวันนี้นะคะมาจากโรงงานเองแล้วก็รู้จักเขากันดีในนามของ Mr. Shopping ไปเจอเลยดีกว่าได้ข่าวว่าเจอ Mr. Shopping ทีไรได้ของถูกแล้วก็ของดีจะจริงไหมต้องถามสวัสดีพี่ปอค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ปอภาคภูมิอีกหนึ่งครั้งนะคะเป็นยังไงบ้างพี่ช่วงนี้
ถูกต้องใช่ครับ ช่วงนี้โอเคเลยครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าเจอช่องไหนรายการไหน
ค่ะ
สโลแกนประจำตัวคือ Mr. Shopping ของถูกและของดีมีอยู่จริง ถูกเพราะอย่างที่บอกครับมาจากโรงงานเองดังนั้นสินค้าทุกชิ้นจะไม่มีการผ่านพ่อค้าคนกลางครับคุณได้ราคาทุนจากโรงงาน จะถูกกว่าร้านสะดวกซื้อประมาณ 50% และของดีอย่างที่บอกครับเช่นเดียวกันก็คือวางตามร้านสะดวกซื้อเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงทั้งสินค้าและโรงงานไม่มีสิทธิ์ไปวางตามร้านสะดวกซื้อครับเพราะว่าสินค้าของเราอย่างคอลลาเจนกระป๋องสีทองที่หยิบมาฝากวันนี้วางตามร้านค้าถ้าคุณภาพสินค้าหรือโรงงานไม่ดีจริงไม่มีสิทธิ์วางจำหน่ายด้วยประการทั้งปวงนะครับแต่ของเราวางจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อย้ำนะครับทั้งบูธวัตสัน
ค่ะ
CJ Big C และโลตัสและวันนี้ให้ราคาพิเศษครับ5กระป๋องเพียงแค่ 1,000 บาท
โอ
5 กระป๋องในการซื้อคอลลาเจนราคาเพียงแค่
้
1,000 บาท นี่หยิบมาฝากแฟนๆรายการ PPTV โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้ววันนี้ครับอยากให้ท่านผู้ชมแฟน PPTV ครับได้เห็นโรงงานของเรานิดหนึ่งครับในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดครับว่าโรงงานของเรานั้นสะอาดและมาตรฐานสูงขนาดไหนไปดูโรงงานพร้อมๆกันเลยครับโรงงานของผมครับในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดครับมาตรฐาน GMP ผ่านเกณฑ์ ISO 9001 2015 และที่โรงงานผมครับมีเครื่องหมาย GTM หรือว่า Thailand Trust Mark ครับมาตรฐานระดับสากลมาตรฐานระดับส่งออกครับแต่ก่อนจะช็อปคอลลาเจนกับผมครับอยากให้ท่านผู้ชมแฟน
ค่ะ
PPTV มีโอกาสได้ทดสอบคอลลาเจนของตัวเองทดสอบแบบใครครับไปดูตัวอย่างแม่ผมพร้อมๆกันเลยนะครับในวัย
อืม
65 ปีครับแม่ผมเกิด 2499 ครับความสุขของผู้สูงอายุต้องการคือลุกนั่งเดินนอนยืนเหมือนที่เห็นในรูปเลยนะครับและความสุขของแม่ผมอีกหนึ่งอย่างตามที่เห็นบนรูปนะครับก็คือสามารถอุ้มหลาน 10 กว่ากิโลได้ดังนั้นใครที่อายุเท่าคุณแม่ผมแล้วทำแบบนี้ไม่ได้ต้องเติมคอลลาเจนนะครับรุ่นผมให้สังเกตที่ผมครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ผิวพรรณครับเล็บและฟันยังปกติอยู่หรือเปล่า
ไหนขอแอบดูเล็บตัวเองหน่อย
เนี่ยแอบดู นี่
อาจจะต้องเติมสักนิดหนึ่ง <laughs> ต้องเติม
ต้องเติมนะถ้าคอลลาเจนไม่ดีเป็นมันสัมพันธ์กันนะถ้าคอลลาเจนไม่ดีสังเกตครับผมเราก็จะมีปัญหา
ค่ะ อา
ผิวพรรณเขาบอกว่าเวลาคอลลาเจนดีออร่ามันจะออก
อา
แล้วก็ถ้าผิวพรรณดีเล็บก็ดีสุขภาพฟันก็ดีดังนั้นจริงๆร่างกายคนเราสามารถสร้างคอลลาเจนได้เองครับคือเมื่ออายุมากขึ้นคอลลาเจนมันต่ำลงวิธีการเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายมันมีหลากหลายวิธีออกกำลังกายก็ช่วยพักผ่อนก็ช่วยรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ก็ช่วยแล้วเน้นไปที่อะไรครับเน้นไปที่ปลาทะเลครับปลาทะเลน้ำลึกปลาทูปลาทูน่าปลาแซลมอนหรือผักผลไม้สีแดงอย่างมะเขือเทศแต่ถามแบบเนี้ยวันหนึ่งต้องกินเยอะขนาดไหนเดือนหนึ่งต้องกินเยอะขนาดไหนปีหนึ่งต้องกินเยอะขนาดไหนยิ่งถ้าเราไม่ใช่นักโภชนาการไม่รู้เลยว่าต้องกินส่วนไหนของปลาทะเล
โอ้โฮ ใช่ใช่ค่ะ
กินบริเวณไหนของปลาทะเลแล้วมันยุ่งยากมากวันนี้บอกท่านผู้ชมแบบนี้ถ้าคิดว่ายุ่งยากครับครบจบใน1กระป๋องกับกระป๋องสีทองตราโดนัทกระป๋องนี้วิธีการรับประทานครับเผื่อใครที่ไม่เคยเปิดใจกับคอลลาเจนเพิ่งเห็นว่าราคามันถูกวิธีการรับประทานง่ายมากครับนี่
ค่ะ
ในกระป๋องสีทองพี่ปอจะมีช้อนตวงให้แบบนี้วันละ1ช้อนตวงพอเพราะ1ช้อนตวงเราทำ research ออกมาแล้ววันหนึ่งประมาณ 5,000 มิลลิกรัมเนี่ยเท่านี้เท่าที่พี่ปอถือ
อืม
5,000 มิลลิกรัมแล้วร่างกายของเราเนี่ยต้องการคอลลาเจนวันละเท่านี้พอแล้วใส่อะไรครับใครกินน้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าใครกินกาแฟใส่กาแฟใครกินน้ำผลไม้ใส่น้ำผลไม้ใครกินน้ำเต้าหู้แบบพี่ปอก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ
ค่ะ อืม
แล้วจริงมันมีช้อนก็คนปุ๊บแล้วก็กินเลยไม่เสียอรรถรสในการรับประทานอาหารรสชาติไม่ถูกทำลายเพราะคอลลาเจนของเราไร้สีและก็ไร้กลิ่นด้วยดังนั้นใครกินอะไรใส่ในเมนูอาหารทุกเช้าและวันละ1ช้อนพอเป็นการเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายและวันนี้มาถึง PPTV มาถึงรายการ Pop News แล้วพาท่านผู้ชมไปช็อปกันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วไปช็อปพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับนี่คือโปรที่หยิบเอามาฝากแฟนๆรายการ
มาเลยพี่ปอ
PPTV ทุกท่านนะครับวันนี้ใครชมรายการอยู่ย้ำนะครับผมให้จ่าย5กระป๋องเพียงแค่ 1,000 บาทย้ำนะครับ5กระป๋องจ่ายแค่ 1,000 บาทใครสนใจโทรมาเลยครับ020265888 ย้ำนะครับ020265888 ครับบนหน้าจอท่านผู้ชมเห็นย้ำเนาะ5กระป๋อง 1,000 บาทไม่พอใครเบิ้ล2ชุดเอาไป10กระป๋องและขวามือพี่ปอแถมทั้งหมดเลยครับให้กาต้มน้ำ 1,000 บาทให้กาแฟ5ถุง500 บาทให้โกโก้5ถุง500 บาทเฉพาะของแถมคือ 2,000 บาท1ชุดว่าคุ้มแล้วแต่2ชุดได้ของแถมต้องใช้คำว่ามะโหฬารกว่าใครสนใจ1ชุดหรือ2ชุดโทรเลยนะครับตามเบอร์ที่เห็นบนหน้าจอนะครับ020265888 ย้ำนะครับ020265888 ครับกล้องจับมาบริเวณนี้นิดหนึ่งครับจะไล่เรียงของแถมให้ดูแบบนี้นะครับใครที่เบิ้ล2ชุดให้กาต้มน้ำ 1,000 บาทกาแฟผมถุงละ100 บาทให้5ถุง500 บาทและกาแฟผมครับวางจำหน่ายที่บูธวสันต์ CJ Big C Lotus 1ถุง100แต่ให้5ถุง500อันนี้ไม่ขายเอามาแจกครับเซ็ตบทนี้คือ 2,000 บาทใครสั่ง2ชุดอย่าลืมทวงเอาของแถมไปด้วยและก็วันนี้เฉพาะแฟนรายการ PPTV นะครับใครดูรายการอยู่ขออนุญาตแถมตัวนี้ครับเซรั่มคิวตินซึ่งใครที่ใช้ตัวนี้มั่งมีดาราใช้ครับคือนาเน็กครับพิธีกรมากความสามารถให้ดูผมนาเน็กแบบนี้ครับบนที่เห็นบนหน้าจอนะดูหนวดนาเน็กครับผู้ชายใช้ได้หรือแม่บ้านที่ดูรายการอยู่เอาไปฝากคุณผู้ชายก็ได้หรือถ้าแม่บ้านมีปัญหาเรื่องเส้นผมเรื่องคิ้วสามารถใช้บริเวณที่มีปัญหาได้ให้ฟรี1ขวดสำหรับใครที่สั่ง2ชุดใช้ได้ยาวๆต่อเนื่อง1เดือนนะครับใครสนใจ2ชุดอย่าลืมทวงเอาเซรั่มคิวตินด้วย5กระป๋องจ่ายแค่
ค่ะ
1,000 บาทใครเบิ้ล2ชุดเอาไป10กระป๋องและแถมกาต้มน้ำ 1,000 บาทให้กาแฟ5ถุง500 บาทให้โกโก้5ถุง500 บาทเฉพาะของแถมคือ 2,000 บาทย้ำเบอร์นะครับ1ชุดว่าคุ้มแล้ว2ชุดแอบแถมเซรั่มคิวตินด้วยวันนี้อ่ะ020265888 ย้ำนะครับ020265888 ครับเหลืออีกไม่กี่นาทีอยากให้ทุกคนตัดสินใจแล้วดูคอลลาเจนผมแบบนี้ครับคอลลาเจนผมกระป๋องสีทองตราโดนัทกระป๋องนี้บอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับให้ท่านผู้ชมลอง
ค่ะ
หยิบคอลลาเจนที่บ้านแล้วมาเทียบกันดู
อืม
คือคอลลาเจนที่บ้านน่ะหรือคอลลาเจนทั่วไปในประเทศไทยมี3แบบครับแบบแรกเราเรียกว่าเปปไทด์รองลงมาของคอลลาเจนเราเรียกว่าไตรเปปไทด์ต่อเต่าร่างกายจะเริ่มใช้ประโยชน์ได้แล้วแต่ถ้าเล็กที่สุดของบรรดาคอลลาเจนเราเรียกว่าไดครับดอเด็กและของเราใส่ไดเปปไทด์เราใส่ไตรเปปไทด์ครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเราใส่คอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
type 2เราใส่แคลเซียมพูดง่ายๆว่าครบจบใน1กระป๋องย้ำนะครับมีทั้งไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์แคลเซียมและคอลลาเจน type 2และของเราครับ1กระป๋อง 120,000 มิลลิกรัมย้ำนะครับ1กระป๋อง 120,000 มิลลิกรัมและย้ำพ่อแม่พี่น้องชาวไทยมุสลิมว่าใครดูรายการอยู่สามารถรับประทานได้เพราะข้างกระป๋องเรามีเครื่องหมายฮาลาลได้เองครับ 30 วินาทีสุดท้ายใครดูรายการอยู่อ่ะย้ำโปรรอบสุดท้ายนะครับ5กระป๋องจ่ายแค่ 1,000 บาทย้ำนะครับ5กระป๋องจ่ายแค่ 1,000 บาทใครสั่งเบิ้ล2ชุดเอาไป10กระป๋องกินต่อเนื่องกันยาวๆและใครสั่งเบิ้ล2ชุดครับวันนี้แถมตรงนี้ครับกาต้มน้ำ 1,000 บาทกาแฟ500 บาทและโกโก้500 บาททั้งกาแฟและโกโก้เป็นกาแฟและโกโก้สุขภาพหวานมันอร่อยย้ำเบอร์นะครับ020265888และใครสั่ง2ชุดอย่าลืมทวงเอาเซรั่มคิวตินด้วยครับบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะแบบนันเน็กครับและบอกท่านผู้ชมวันนี้ไม่ใช่โรงงานมาเองไม่มีสิทธิ์ได้ราคานี้กับโนวาคุ้มค่าทุกการช็อปครับ
โอ้โห คุ้มจริงๆนะคะยังไงต้องขอบคุณพี่ปอมากเลยนะคะมิสเตอร์ช้อปัปิ้งวันหลังมาเยือนรายการเราอีกนะคะวันันี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกับเอ็มและพี่อู๋ใน
ขอบคุณคร บ แน่นอนคร บ
Pop News Daily พรุ่งนี้เช้า 9 โมงวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังหยุดใจไว้ให้เธออยู่ตรงนี้เก็บความรักให้เธอ